สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้รถสวยสภาพดีมากๆเลยครับรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงรถข้าราชการครูใช้ครับใช้น้อยใช้ถนอมเจ้าของดูแลไว้อย่างดีเลยเป็นนิสสันซันนี่ Neo ปี สองพันห้า เกียร์ออโต้ครับคันนี้เป็นโฉมหน้าเทียน่านะครับภายในก็สวยเช่นกันเบาะหนังสีครีมตัดลายไม้สวยหรู VIP เลยทีเดียว สีทองเดิมโรงงานครับสวยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับครอบครัวครับขี่ใช้งานขี่เดินทางได้ขายราคาเงินสดที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคุ้มๆเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ใช้น้ำมันล้วนๆครับ เก้าหนึ่งเก้าห้า แก๊สโซฮอล์สีสันภายนอกสวยงามๆทั้งคันครับภายในมาพร้อมกับชุดไม้ทั้งคันเช่นกันสวยหรูกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานประตูเซ็นทรัลล็อกพร้อมไฟตัดหมอกล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับคันนี้เดิมยันแม็กกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้ด้วยภายในสวยงามมากครับเครื่องเสียง ซี ดี ยู เอส บี ของ Pioneer ครับเบาะหนังสีครีมสวยสภาพดีเหมือนใหม่เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบเลยนะครับภาษีหกเจ็ดนั่นเลยใช้กันยาวๆยันปีหน้าครับภาษีมกราหกเจ็ดพิกัดดูรถอยู่มินบุรีนะครับนิมิตใหม่แถวโรงพยาบาลคลองสามวาสนใจติดต่อนัดหมายครับเจ้าของโดยตรงได้เลยตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถนัดทดลองขับสายตรงเข้าไปได้คันนี้ก็สวยหรูดูดีทั้งคันครับราคาไม่แพงด้วยครับขายเงินสดที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองเอาไปขี่ใช้งานกันคุ้มๆรถสภาพดีราคาไม่แพงครับเดิมๆโรงงานเจ้าของดูแลไว้อย่างดีครับเบาะไม่ขาดทั้งหน้าทั้งหลังครับตัดแผงลายไม้สวยหรูมาพร้อมที่วางแก้วด้วยนะครับสีสันภายนอกก็สวยงามๆตามนี้เลยสนใจสายตรงถึงคู่ขายได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากด้วยครับคันนี้คุ้มๆสวัสดีครับ